เป็นคลิปไม่ได้ไลฟ์สดคลิป
ดูดิ
อ๋อโอเคกดละ
อะไรเดี๋ยวพี่จะพูดอะไรเอาอย่าง ครับสวัสดี
เอา
กดแล้วจ้ะ
ครับ
แล้ว
อุ๊บวิริยะพาเที่ยวนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมครับ มาดูเลยนะครับ มาดูระฆังยักษ์ก่อนเลยนะครับนี่ระฆังยักษ์ใบใหญ่วิตายแล้วมาเลยเลย
ทุบให้ไปตีนะพี่
ห้ามตีเหรอ
ตีได้หรือเปล่าเราเราตีไหมล่ะ
ตีแล้วเดี๋ยวเขาบอกว่านมใหญ่
ฮะ ตีจริงไหมเนี่ย
อืม
โอ้ใหญ่มากเลย
ตีก็นมใหญ่เหรอ
เขาบอกตีแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วไม่ถ่ายก็ได้ฮะถ่ายไปก็ถ่าย
ไม่ถ่าย
เหรอนี่เห็นไหมใหญ่มากเลยเนี่ยสวยมากเลย
เออถ่ายเลยดีกว่า
ปิงปิงอะไรครับชาแนล
เดี๋ยวไปยืนใต้ได้ไหมเดี๋ยวไปยืนใต้ฐาน
อ่ะพี่อุ๊บตีเลยชาติหน้าจะได้นมใหญ่
ไม่เอาตีว้ายไม่ตกลงมานะกลัวตกมาครอบพอดีเลย
ไม่ตกจ้ะไม่ตก
ไม่กลัวตกไม่เอาเสียวมากเลยครับโอ้สวยมากเลยนะครับ
ผมตีให้พี่
ตีไป
เพื่อด่าไหมเนี่ย
เคาะให้ครบ
กี่ทีอ่ะ
เก้า
ฮะ
สามหรือเจ็ดหรือเก้า
เขาให้เคาะหรือเปล่า
เคาะดิ
เราไม่รู้เราไม่รู้ไม่ต้องไม่รู้
เคาะได้
ก็จะด่าไม่เอา
เอาไปไปตรงนี้ไปเราไปข้างหน้าไปเดินมา
อ้าวทำไมนั่นไงมันเงาเพราะว่าเขาเคาะกันค่ะเธอ
มันไม่มีป้ายให้บอกให้เคาะเลย
อืมไม่มีว่าอ่ะเดินมามานี่เลย
เอาเอาเอาไปไปไป
เขามีห้ามด้วยเหรอการเคาะของเนี่ย
ข้างหน้าตรงไหนอ่ะ
ฮะ
ข้างหน้าอยู่ตรงไหน
รอพี่จีบผมไหม
อืม ตรงนี้หรือเปล่า
เอาระหว่างนี้เราก็จะเดินแบบนะครับผมไป
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ในวัดไม่ได้เอาตรงนี้ก่อนที่เราอย่างนี้ป่ะมาตามมาเลยนะคะท่านผู้ชมอะไร
เดินมาพี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้มันไม่ดี
สวยมาก
มาเลยค่ะมาเลยนะคะ
เข้าได้ไหมพี่
นี่มาเลยนะ โอ้กองใหญ่ก็มีค่ะกองใหญ่มาดูกองใหญ่ค่ะเดี๋ยวหนูดี มาดูกองใหญ่ เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกองใหญ่ค่ะ
มีคนเฝ้ากระเป๋าแล้วไหม
อุ้ยพี่กางเกงใครรู้กางเกงพี่ปะเนี่ย
นี่ครับคือกองใหญ่นะครับสร้างเมื่อเดือน ยี่สิบเจ็ดมีนาคมสองห้าห้าแปดดูกองใหญ่นะครับกองใหญ่โอ้ตายเบลอใหญ่จริงๆเลย
ห้าแปด
นี่โอ้ยตายแล้วนี่คือกองใหญ่นะครับ นี่พระพุทธรูปนี่ตรงนี้เลยตรงนี้สวย งามอย่างใครค่ะ มาตรงนี้ค่ะนี่คืออะไรนี่คืออะไรอ่ะ บันไดบันไดบันไดอะไรนะ นั่นน่าจะบันไดในบ้านพระพิธีแน่เลยนี่คือบันได บันได ไป นี่คือ ต้น พระศรีมหาโพธิ์นะครับต้นคือต้นโพนะโอ้ใหญ่มากเลยปลูกเมื่อ
ต้องมองหน้าร่มนะ
สองสี่แปดห้าอุ้ยขนลุกเลยนี่ต้นนี้
กี่ปีพี่
ต้นนี้สองสี่แปดห้าเท่ากับอายุแปดห้าหกสิบเจ็ดสิบห้าปี
กี่ปีแล้ว
เจ็ดสิบห้าปีเจ็ดเจ็ดสิบแปดปีโอ้โหเท่ากับ
ใช่ครับ
อายุคุณปู่คุณย่าเลยนะเอามาทางนี้ต่อค่ะมาทางนี้ค่ะต้องดีขา นี่ดูพระ
พี่อุ๊บพี่ขาเดี๋ยวเกินแปดนาทียาวไป
ฮะ ได้ครับได้ครับได้ครับอ่ะปิงถ่ายหน่อยปิงถ่ายหน่อยปิง
เอาของเจ้าก็ได้ของข่อยก็ได้
ครับ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยหน้าจอเปื้อนๆเดี๋ยวเพิ่งแล้วแป๊บนึงนะคะ
สาม สาม
โอ้ยกยาขวดอย่าว่างใส่คอย
ครับขอบคุณนะครับ
แป๊บนึงค่ะ
สามสี่ อ่า
อ่า
สามสี่ โอเคป่ะ
ขอบคุณค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปถ่ายข้างในเข้าห้องนี้ได้ใช่ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ป่ะแล้วก็ไปเขาถอดรองเท้าใช่ไหม แล้วจะถ่ายไงได้มุมไกลๆอ่ะ ถ่ายไงถ่ายไงได้มุม ถ่ายไงได้มุมไกลๆมาเข้ามาเลยครับประตูพระศรีมหาโพธิ์เขาถอดตรงนี้ครับ นี่คือประตูพระศรีมหาโพธิ์นะคะคุณผู้ชมทั้งหลายมาเข้ามาเลยครับมา แล้วเราจะ สวยมากเลย แล้วมีตรงไหน สวยมากเลยครับ น้องหนูดีสวยมากเลยค่ะ เราต้องถอดรองเท้าใช่ไหม รองเท้าไม่หายนะ เราถอดรองเท้าไหวไหมมา เดินเดินรอบเลยพี่ เดินรอบเลยเข้าตรงนี้เลย แล้ว
รองเท้านะจ๊ะ
โอ้ยอากาศดีมากเลยอากาศดีมากเลยนะครับคุณผู้ชมทั้งหลายนะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่พี่อุ๊บได้มาเที่ยว ที่นี่และมาไหว้พระธาตุพนมนะครับมาเลยครับเขาบอกให้เดินเหรออ่าเดินแล้วก็เดิน
ต้องเดินสามรอบเลย
เดินสามรอบเหรออ่ะไปเดินเลยเห็นไหมแล้วจะเห็นไหมแล้วจิตดี
เห็นจ้ะ
เห็นไหมอ่ะไปอ่ะไปเราได้ใจดอกไม้ไม่มีไม่ใช่เราเดินมาเลย
ว้าว สวยมากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมโอ้ตรงนี้ตรงนี้สวย ข้างหน้าตรงนี้ข้างหน้าตรงนี้ ตรงนี้สวย
เอาพูด พูด
สวยมากครับผมที่นี่นะครับผมก็เป็นวัดธาตุพนมนะครับ เป็นวัดเก่าแก่นะครับ
ตรงนี้ร้อนไหมตรงนี้เนาะตรงนี้ร้อนเห็นข้างบนไหมหนูเห็นธรรมะเห็นข้างบนได้ไหม
เห็นจ้ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมนะครับอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่พี่อุ๊บได้มาเที่ยวที่นี่ครับ รู้สึกตื่นตาตื่นใจแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเห็นไหมเห็นข้างบนไหมคะ เห็นไหมคะ
เห็นค่ะ
โอ้ตายละเคยเห็นแต่ในหนังในทีวีในรูปถ่ายวันนี้ได้มาครั้งแรกนะครับ รู้สึกว่าประทับใจและดีใจมากๆครับแล้วเคยมายัง
ก็เคยมาตอนเด็กครั้งหนึ่งครับ
เหรอตอนเด็กอุ้ยมีผลไม้ตรงนี้ ครับ ก็นำบุญมาฝากทุกคนอีกเช่นเช่นเคยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ สับตะไคร้และกระดิ่งนะครับ กับอุ๊บวิริยะ ชาแนลนะครับ วันนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุพนมอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมใช่ไหมครับ เดี๋ยววันที่เจ็ด มกราคมก็ต้องมาอีกนะครับอ่ะตรงนี้ไหมตรงนี้หน่อยไหมถ่ายนี้ก่อนตรงนี้สวยมากเลยนะครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ ไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วตอนเย็นนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อากาศดีมากเลยนะครับ เคยเห็นแต่ในรูปเพิ่งเห็นตัวเพิ่งมาเห็นท่านจริงๆตื่นตาตื่นใจมาก มาจากไหนกันคะ อ๋อนครพนมครับ อากาศดีมาก เอ๊ะสองคุณกิไปไหนกันหมดเลย เป็นไงครับดูถ่ายรอบๆมาตรงนี้หน่อยนะตรงนี้หน่อย ตรงนี้ก็สวยมาก
ถ้าเดินมันไม่ตลกครับ ถ้าเดินมันจะไปหาเรื่องคนนะครับ
ขาข้างนี้คือแบะ
ตรงนี้สวยจริงๆตรงนี้สวย แล้วสวยมากเลยสวยนะครับ โอเค ครับ เห็นเห็นไหมอ่าหนู ตรงนี้พี่จะได้เห็นตรงนี้ รบกวนนะหนูต้องอยู่งั้นนะหนูหนูจิตดี
อืม
เอามาโอเคเอาส่งมาเห็นไหมเห็นไหม
เปลี่ยนชื่อให้ทุกวัน
เห็นไหมเห็นไหมเอาเห็นไหมสามารถเห็นไหมเห็นไหมอ่ะ
เห็นจ้ะ
เห็นไหมเห็นไหมหนูหนูใกล้ๆถ่ายซ้อนมาเลยนะ
มันต้องขึ้นช้อน
ครับ สวยมากๆเลยนะครับ อิ่มอกอิ่มใจอิ่มบุญมากๆเลยนะครับ มาด้วยใจนะครับ โอเค มาเลยอ่ะเดี๋ยวปิดเลยครับ ก็อย่าลืมติดตามกันนะครับก็เป็นคลิปดีๆอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับนำบุญมาฝากทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ